ขึ้นเรือไปไหนครับ เกาะล้าน
ขอร้าน
เกาะล้านครับ
ก็ลันขับไปครับ
แล้วเดี๋ยวเจอกันตอนต่อไป ว่าเราไปถึงเกาะ ล้านแล้วเราจะเจออะไรกันบ้างครับเป็นเกาะล้านทริปแรกของเรา
<laughs>
ใช่ไหมครับ
ขึ้นขึ้นเรืออะไรเรือใหญ่
เราจะขึ้นเรืออะไร เรือใหญ่
สปีดโบ๊ทนั่งไหมสปีดโบ๊ทนั่งไหม
ว่าใหญ่
เรือใหญ่ดีกว่าเนาะ
ขึ้นเรือใหญ่
อ่า บ๊ายบาย ตอนนี้เราก็มาขึ้นเรือแล้วครับเป็นเรือเรือช้าครับไปเกาะตาหวาย
จะไปไหนกันครับ ตอนนี้เราจะไปไหน
ไปหาดตาหวายนะเกาะล้านหาดตาหวายเนาะ
เกาะล้าน เกาะล้านเราไป
อารันอารันชอบไหมครับ
bye bye กัน
อารันชอบไหมครับ
ชอบ
ชอบ
เราเห็นอะไรเอ่ย
ดูซิเราเห็นอะไร โอ้ เรานั่งตรงหัวเรือเลยนะครับ
ตอนนี้เราก็อยู่บนหัวเรือ หัวเรือไททานิก
หัวเรือเลยนะครับ
<laughs> พร้อมกับคุณลุงตกเบ็ดอยู่
อืม ลุงกำลังเตรียมเบ็ดนะเตรียมเบ็ด
ตกเบ็ดอยู่ เออเตรียมเบ็ดอยู่
เพื่อที่จะไปตกปลากัน
ได้อย่างอ๋อเตรียมเฉยๆอ่ะ ตอนนี้เขาเตรียมเฉยๆใช่ไหมแต่ยังไม่ได้ตกอะ
เตรียมเฉยๆไม่ได้ตกครับ
ไม่ได้ตก
อืม อารันเป็นไงบ้างครับ ขึ้นเรือครั้งแรกสนุกไหมครับ
ดู
ชอบไหมครับ
ชอบไหมชอบไหมลูกเย็นไหมเย็นไหม
โอ้ แม่
ลมเย็น
โอ
ว้า
เฮ้ย้
ว
เสียงอะไรอ่ะ
ตีตามเนาะ
น้ำหลกน้ำมันตีตีกับตัวเรือ
น้ำน้ำปานวาลีเปล่า ปานวาลีเปล่า
น้ำมันตีกับเรือ อันนี้เราก็สปีดโบ๊ทไม่นั่งค่ะเราชอบความ ลำบาก
slow boat ครับ ตอนนี้เรานั่ง
เราชอบ slow boat
slow boat
slow boat เรื่อยๆสองชั่วโมง
เราก็มองเห็นเกาะจากตรงนี้ได้ไกลๆนะครับ
กี่ชั่วโมง ไม่รู้ไม่เคยนั่ง
ไม่ไม่รู้ว่าใช้ระยะเวลากี่ นาทีกี่ชั่วโมงอะเดี๋ยว
สองชั่วโมง
เดี๋ยวได้รู้กันครับ
อย่างน้อย <laughs> สองชั่วโมง
แต่ที่รู้ๆคันนู้นลำนู้นมันแซงเราไปแล้วครับ
อ่าสปีดโบ๊ท
ลำนู้นมันแซงเราไปแล้วเรือนั้นเรือเล็กลูก
<laughs> เร็ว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 เราไม่ชอบค่ะ
เรือเล็ก
เราเราชอบ slow life
มาสัมผัสกลิ่นไอทะเลนะลูก
อันนี้ ค่าตั๋วเท่าไหร่
ค่าตั๋วอะไร
สามสิบบาท
สามสิบบาทต่อหนึ่งต่อต่อหนึ่งคนนะครับเด็กไม่คิด
ผู้ใหญ่ต่อคน เด็กเล็กไม่เสีย
เด็กเล็กไม่เสียนะครับใครที่จะพาเด็กมา
เด็กเล็กไม่เสีย เอ่อวันนี้วันหยุดพิเศษวันที่ยี่สิบสี่กันยายน คนเยอะ
โอเคครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนะฮะเดี๋ยวถึงเกาะแล้วค่อยเจอกันอีกทีหนึ่งอารันเจอกัน
คนเยอะ เพราะเรือ
เจอกันบอก
ด้วยกัน
เจอกัน โอเค
น่าจะเพลีย
อารันมองกล้องลูก
ต้องถ่ายจากตรงโน้นใส่ขึ้นมา
ไอ้นี่มากไม่ได้ เกรงใจเขา
ว้าวรถทีดีซิ่งหน้าดูเลยครับ สองแถว ว้ายรถเราจะกิน
เฮ้ยร้านนี้อะไรอ่ะกล่องกระท่อมอะไรอ่ะ
อะไรกระท่อมอะไรกระท่อม
ชื่อร้าน
อ่าชื่อร้านกระท่อมก็มีเดียว
ไม่เป็นไรมันถูกกฎหมายแล้ว
ถูกกฎหมายแล้วใช่ไหม
ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนครับ
ไม่รู้ค่ะเราหาของกินนะหาของกินบวกกับ
กินท่าเรือ
ดูบรรยากาศแล้วก็
หาดตาแหวน
อ่าไปหาตะแหวนนะคะอุดหนุน อุดหนุนร้านของคนพื้นที่
ชาวบ้านท้องถิ่นน่ะ
มากทะเลหาดตะแหวน
มีเซเว่นเราไม่เข้านะ
เซเว่นไม่เข้าเลยเบื่อเบื่อเซเว่น
เราไว้เราไว้เข้าหลังคลิป โอ้นี่เราอยู่บนหาด จุดชมวิวอ่ะ
แล้วมีเรามีจุดชมวิวเดี๋ยวเดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จแล้วเราไป
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้แหละ
ไม่ใช่จุด พบกับบรรยากาศ หาดตะแหวนณเกาะล้าน ทรายขาวมากค่ะ สะอาด เขาเพิ่งเปิด เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมา ธรรมชาติน่าจะฟื้นฟู ได้สักพัก แต่หาดที่นี่เดิมแล้วก็ ทรายขาวสะอาด อยู่แล้ว ก็ยิ่งสะอาดเข้าไปใหญ่ อันนี้ไม่ใช่ขยะนะคะน่าจะเป็นใบไม้ ทรายขาวสะอาดน้ำสะอาดมาก นู่นนารันอยู่นู่น อันนี้ก็จะขี่บานาน่าโบ๊ท ขี่บานาน่าโบ๊ทบุ๋มบายบายแล้วลูก ขี่บานาน่าโบ๊ทเอาป๊าป๊าขึ้นไปด้วยแล้วโยกแล้ว อ๋อ ขึ้นได้ขึ้นได้ป๊าขึ้นได้ไม่ได้ว่าอะไร อุปกรณ์ไม่ได้สึกหรอ น้ำใสมากเนี่ยจะลงมาเล่นด้วยเนี่ย
เอาแห้งสักคนหนึ่งก่อนไว้มาเล่นตอนเย็น เราไม่ต้องเอาของ
บึ้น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 เดินไปเลยน้ำไม้น้ำไม้ น้ำไม้น้ำไม้ร้านกดเยี่ยมก่อนแล้วเยี่ยมก่อนแล้ว บึ้นบึ้นบึ้น บึ้นบึ้นบึ้น
ขับเร็วมากเลยป๊าตกจากเรือแล้ว
เร็วไปไหม กลับไม่ได้ค่ะไม่ใช่ของเราลูก ไม่ใช่ของเรานะ
มันร้อนจะตายลูกหนูขึ้นไม่ได้ไง
อะไรมาเล่นบานาน่าโบ๊ทดีกว่ามานั่งเรือดีกว่า ความพยายามนะคะปีนขึ้นไปเองเลย บึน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  บึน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 
ไปเล่นน้ำขึ้นไม่ได้